ตัวนะคะ เดี๋ยวบ่อนี้เดี๋ยวเราก็มีคนสั่งจองแล้วนะคะ เดี๋ยววันที่ 19เราก็จะขายให้เขา มาดูกันค่ะว่าวันนี้น้องๆกินอะไร นี่เลยนะคะทุกคน วันนี้เราให้เป็นอาหญ้าหวานกับอ้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะไม่พูดนะ เราจะให้ทุกคนฟังเสียงการกินของเขา
นึกว่าบ่อไหนคว่ำน้ำนะ
ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน นี่อีกตัวหนึ่งก็กำลังจะกิน เราเลี้ยงแบบวิธีธรรมชาตินะคะทุกคนถามว่าอาหารเม็ดเราให้ไหม เราให้ตอนที่แยกน้องมาจากแม่นะคะ เพื่อให้น้องมีภูมิหรือไม่ก็แบบตัวใหญ่หน่อย พอสักพักเราก็ไม่ให้แล้วนะคะทุกคน เราก็เลี้ยงแบบธรรมชาติเลย ส่วนใหญ่ลูกค้าของเราที่มาซื้อก็จะเป็นลูกค้าเก่าที่ซื้อไป แล้วกลับมาซื้อใหม่กันทุกๆคนนะคะ ตอนนี้ออเดอร์เราเยอะมาก เราไม่พอขายเลยทุกคน ปีใหม่ก็จองกันหลายคนมากเลยค่ะ ก็ไม่พอขายอะอยากมีเยอะเหมือนกันเนาะทุกคน นี่เลย เห็นไหมเอ่ย ดูค่ะ กินอย่างอร่อยอร่อย ไม่ได้สนใจใครแล้ว หิวอ่ะ หิว เห็นไหมคะทุกคน โอเคค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะคะ คลิปหน้าเราจะทำอะไรนั้นฝากทุกคนติดตามเพจฟาร์มหนูน้อยบ้านลาดแคด้วยนะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ